ขอ ขอแล้วไปแต่งแต่งแล้วสักพักค่อยเรียนต่อ ยังไงก็รอไปอีกไม่นานตึงตั้งแต่วันนี้มันนึกยังไงอยู่อยากรู้ว่าเป็นไง เธอรักฉันบ้างหรือเปล่า อยากให้ซึ้งจึงถามเธอเบาๆถามเธอเบาๆเธอดันตะโกนว่าไม่รักไม่เคยรักฉันเลยเอาตายแล้วไม่ก็ดีอะปล่อยเฟอะฟะมาหนึ่งนานแล้วอึ้งเลยมาเลยอึ้งเลยปล่อยไว้ตั้งนานเพิ่งมาบอกสวยแล้วไม่ได้การแล้วจะไม่รักก็ทำไม่ทันแล้วโง่เลยมันเลยโง่เลยก็กลายเป็นคนที่โดนหลอกดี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 ตักดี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 ตักดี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 ตักดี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 ตักดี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 ทำยังไงล่ะ เอ้ยทำยังไงดีล่ะเอ้ย ทำยังไงดีทำยังไงดีทำยังไงดีล่ะเอ้ยทำยังไงล่ะเอ้ยทำยังไงดีเอ้ย ทำยังไงดีทำยังไงดีทำยังไงดีล่ะ เอาตายแล้วมันก็ดีอะปล่อยเฟอะฟะมาหนึ่งนานแล้วอึ้งเลยมันเลยอึ้งเลยปล่อยไว้ตั้งนานเพิ่งมาบอกสวยแล้วไม่ได้การแล้วจะไม่รักก็ทำไม่ทันแล้วโง่เลยมันเลยโง่เลยก็กลายเป็นคนที่โดนหลอกเอาตายอะไม่ค่อยดี